สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live ครับ เมื่อวานนี้ได้อ่าน บล็อกของคุณกโจชี หรือคุณขจรเจรนัยพานิช หรือคุณเอ็ม ซึ่งเขียนกโจชีบล็อกเนี่ยน่าสนใจมาก คือ พูดถึงคุณรักชนกศรีนอกในฐานะเป็น Content Creator ยุคดิจิทัล ไม่ใช่พูดถึงในนามการเมืองนะไม่พูดถึงในประเด็นการเมืองที่กำลังเป็นข่าวอยู่ แต่ว่าคุณเอ็มเนี่ย เป็นคน มีกิจกรรมประจำปีให้รางวัล Creator ปรากฏว่าปีที่แล้ว คุณรัชนกศรีนอก ได้รับรางวัล จากทีมงานของคุณเอ็ม และเมื่อวานนี้ที่คุณขจรเขียนคุณเอ็มเขียนเนี่ยเนี่ยแหละนิยามใหม่ของ Creator ในยุคดิจิทัล นิยามใหม่คือ Creator ปัจจุบันขยายขอบเขตกว้างไกลเกินกว่าการสร้างสรรค์คอนเทนต์เพื่อความบันเทิงแต่ยังครอบคลุมถึงบุคคลที่ใช้ทักษะในการสื่อสาร เพื่อขับเคลื่อนประเด็นทางสังคมและการเมืองอย่างมีนัยสำคัญ กรณีของรัชนกหรือไอซ์นี่แหละครับคือตัวอย่างที่ชัดเจนของการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเส้นทางของเธอเนี่ย ฉายภาพวิวัฒนาการจากการเป็นผู้ประกอบการออนไลน์สู่การเป็นผู้สื่อสารทางการเมืองที่ทรงอิทธิพล ฉะนั้นจะเรียกว่าเป็นกรณีศึกษาก็ได้ที่คุณเอ็มได้เขียนเล่า บอกเลยว่าโมเดล ของการสื่อสารคุณไอซ์เนี่ยถ้าถอดรหัสออกมาแล้วก็จะมีหลักการที่สามารถนำไปปรับใช้ได้สำหรับทุกคน เป็นที่มาของอิทธิพลที่โดดเด่นของเธอ เห็นได้จากทักษะ ที่มีพลัง ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะ แต่ถูกหล่อหลอมขึ้นในสนามฝึกฝนภาคปฏิบัติ อย่างการค้าออนไลน์ เริ่มต้น ทำธุรกิจในยุคแรก เปรียบเสมือนเป็นเบ้าหลอมชั้นดีสำหรับการพัฒนาทักษะการสื่อสาร ของไอซ์ที่มุ่ง เน้นผลลัพธ์และวัดผลได้จริง สำหรับไอซ์เนี่ยช่วงเวลาการเป็นแม่ค้าออนไลน์ในช่วงมหาวิทยาลัยจึงไม่ใช่แค่ทำธุรกิจนะ แต่เป็นสนามฝึกฝนที่สำคัญยิ่งในการวางรากฐานทักษะการสื่อสารที่ต้องเรียกว่าเฉียบคมและ เข้าใจตลาด ค่อนข้าง แม่น ยุคแรก ขึ้นเป็นวงจรการสื่อสาร ที่สมบูรณ์ ประกอบ กันขึ้นมาปีอะไรบ้าง ซึ่งในศัพท์แสงการสื่อสารวงจรสื่อสารที่สมบูรณ์อาจจะเรียกว่า communication flywheel ก็ได้ ตั้งแต่ต้องวิจัยตลาดก่อนนะ การหาผลิตภัณฑ์ก่อน การออกแบบคุณค่า การสร้างคอนเทนต์ คือออกแบบคุณค่าก็หมายถึงการสร้างคอนเทนต์นี่แหละ ไปจนถึงการเข้าถึงผู้รับสาร นี่เขาเรียกว่าเป็นการตลาดดิจิทัลและการสร้างความไว้วางใจ หรือการเขียนรีวิว กิจกรรมเชิงปฏิบัติของไอซ์เนี่ยในยุคนั้นครอบคลุมกระบวนการทั้งหมดของการค้าออนไลน์ล้วนเป็นองค์ประกอบสำคัญของการสื่อสารยุคใหม่มีอะไรบ้าง ก่อนอื่นหา Product หาสินค้า หาผลิตภัณฑ์ ที่เรียกว่า product sourcing คือเธอก็เดินทางไปเลือกซื้อสินค้าด้วยตัวเองจากแหล่งค้าส่งเช่นแจกันของตกแต่งสินค้าตามเทศกาลสองเสร็จแล้วเธอก็มาสร้างคอนเทนต์ content creation ลงมือถ่ายภาพสินค้าด้วยตัวเองฝึกฝนการเขียนบรรยายเขียนแคปชั่นที่โน้มน้าวใจให้เกิดการตัดสินใจซื้อ ตามมาด้วยการตลาดดิจิทัล digital marketing เรียนรู้ลงมือยิงโฆษณายิง ads ด้วยตัวเองเข้าสู่กลุ่มเป้าหมาย เป็นทักษะการตลาดดิจิทัลที่สำคัญ จากนั้นก็เขียนรีวิว review writing สร้างความน่าเชื่อถือด้วยการนำเสนอสินค้าในรูปแบบของการรีวิว คล้ายๆกับแนวทางของบล็อกเกอร์ยุคแรกๆ ไม่ใช่แค่การเขียนเพื่อขายนะ แต่สร้างเขียนเพื่อสร้างความไว้วางใจ นี่แหละครับคุณเอ็มเล่าว่าภารกิจเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยทำให้ไอซ์ต้องเรียนรู้และปรับตัวตลอดเวลาและต้องปรับตัวรวดเร็ว เป็นช่วงเวลาที่เธอได้ค้นพบหลักการสำคัญที่สุดของการพัฒนาทักษะคืออะไร เรียนรู้ผ่านการทำซ้ำในปริมาณมากพอ เธอสรุปบทเรียนสำคัญในช่วงเวลานั้นเลยครับ เพราะว่าคุณเอ็มสัมภาษณ์ไอซ์นะครับ อย่างที่เห็นในรูปนี่แหละไอซ์บอกว่าหัวใจสำคัญคือเราต้องทำบ่อยทำเยอะทำให้มากพอเราถึงจะสื่อสารเก่งขึ้นมาได้ ทักษะพื้นฐานที่ผ่านการทดสอบจากตลาดจริงคือมุ่งเน้นการสร้างผลลัพธ์ที่จับต้องได้ ยอดขายตัวกำหนด ยอดขายนี่เองแหละครับที่กลายเป็นพิมพ์เขียวสำคัญที่ทำให้ไอซ์สามารถขายแนวคิดทางการเมืองที่ซับซ้อนให้กับสาธารณชนที่กังขาได้ในเวลาต่อมา แต่ที่น่าสนใจที่คุณเอ็มวิเคราะห์คือแก่นของปรัชญาคืออะไร คือการสร้างคอนเทนต์ที่มีพลัง เพราะเบื้องหลังการสร้างสารที่ทรงอิทธิพลทุกคนมีหลักการที่ชัดเจนเป็นแกนหลักในการทำงานสำหรับรักชนกเนี่ยคืออะไร การสื่อสารที่เปรียบเสมือนกฎการปฏิบัติเลย เขาใช้คำว่า governing doctrine อะไรคือ governing doctrine ของ ไอซ์ ก็คือเสาหลักสองเรื่องสองประการ ตอกย้ำสารอย่างมีกลยุทธ์ ซ้ำก็ต้องซ้ำอย่างมีกลยุทธ์ และมีทัศนคติที่เปิดรับการเรียนรู้ เติบโตอย่างต่อเนื่อง มีอยู่ประโยคหนึ่งครับที่คุณเอ็มเขียนถึงไอซ์กฎการสื่อสารสิบครั้งกลยุทธ์ตอกย้ำ ไอซ์ยึดหลักการสำคัญนะครับว่าเมื่อมีประเด็นหลักที่ต้องการสื่อสาร เธอจะหาโอกาสพูดหรือนำเสนอเรื่องเดิมนั้นซ้ำๆอย่างน้อยห้าครั้งถึงสิบครั้ง เหตุผลเบื้องหลังกลยุทธ์นี้คือเกิดจากความเข้าใจ และก็เป็นความเข้าใจที่ค่อนข้างลึกซึ้งต่อธรรมชาติของการบริโภคสื่อในยุคปัจจุบันนะครับเพราะมันกระจัดกระจายมาก การโพสต์เพียงครั้งเดียวอาจจะเข้าถึงผู้ชมได้เพียงกลุ่มเล็กๆในช่องทางเดียวเท่านั้นฉะนั้นเพื่อให้สารเนี่ยสามารถเข้าถึงคนวงกว้างคือแมสเนี่ยและสร้างการรับรู้ได้อย่างแท้จริง ไอซ์ก็ใช้วิธีเอาเรื่องเดิมนี่แหละแต่ว่ามาเล่าใหม่ในรูปแบบที่แตกต่างกัน หรือไม่ก็นำเสนอจากมุมมองใหม่ๆเพื่อตอกย้ำแก่นของสารที่ต้องการสื่อ ไม่ทำให้ผู้รับสารรู้สึกเหนื่อยหน่ายหรือซ้ำซากนะ ทำซ้ำแต่ไม่รู้สึกว่าซ้ำนี่คือกลยุทธ์ที่จะสะท้อนความเข้าใจในเรื่องความถี่ของการสื่อสาร frequency เพื่อเอาชนะเสียงรบกวนในโลกดิจิทัลมันมีทั้ง noise มีทั้ง voice ตัด noise ออกเอา voice ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจอย่าง ลุ่มลึกนะครับว่าในสภาวะแวดล้อมสื่อที่อิ่มตัวการเจาะเข้าถึงผู้รับสารเนี่ย เกิดจากความถี่เชิงกลยุทธ์ไม่ใช่ความยอดเยี่ยมเพียงครั้งเดียว ถี่แต่ถี่อย่างมีกลยุทธ์ ฉะนั้นทัศนคติของการเรียนรู้ของเธอคือการรับ feedback สำคัญนะรับ feedback แล้วก็โต การทำงานที่ต้องเจอกับความคิดเห็นสาธารณะมหาศาล ไอซ์พัฒนากระบวนการจัดการ feedback อย่างเป็นระบบ ใช้ สองขั้นตอนหลัก คัดกรองก่อน filter filtering แยกแยะความคิดเห็นที่มาจากอารมณ์การดูถูกหรือการเหยียดหยาม ออกไปซะ แต่แยกคำแนะนำที่สร้างสรรค์อย่างมีเหตุมีผลเพื่อไม่ให้เอาความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยไปผูกติดกับความคิดเห็นเชิงลบที่ว่า หลักการที่สองคือเปิดรับ ข้อแรกคือคัดกรองนะแยกอารมณ์ออกจาก ความคิดเห็นข้อเสนอแนะที่สร้างสรรค์มีเหตุมีผลสองเปิดรับ เอาข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์เนี่ย มาทบทวนพิจารณาอย่างจริงจัง ยึดหลักสำคัญคือไม่เป็นน้ำเต็มแก้ว ไม่นึกว่าตัวเองรู้หมดทุกอย่างแล้ว หมายความว่าต้องเปิดใจรับฟังและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอนี่แหละครับกระบวนการจัดการ feedback สองขั้นตอนที่มีวินัยสำคัญวินัยด้วยนะเป็น คุณ เอ็มบอกว่าเป็นสินทรัพย์เชิงกลยุทธ์ที่สำคัญอย่างยิ่งเพราะช่วยให้สามารถปรับปรุงพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันก็ช่วยลดภาวะหมดไฟทางใจ ที่มักจะเกิดขึ้นกับบุคคลสาธารณะได้อยู่ดีๆก็เซ็งขึ้นมาเพราะมันมี feedback ที่ติดลบที่ สร้างความรู้สึกท้อแท้หดหู่ตลอดเวลาต้องแยกให้ถูกฉะนั้นหลักการทั้งหมดเนี่ยถูกนำมาทดสอบอย่างเข้มข้นที่สุดในสนามการสื่อสารทางการเมืองที่ไอซ์กำลังเผชิญอยู่แต่เราไม่พูดถึงการเมืองวันนี้เราพูดถึงความเป็น creator ที่คุณเอ็มเขียนวิเคราะห์ไว้ ฉะนั้นถ้าพูดถึงพลังขับเคลื่อนเนี่ยวิสัยทัศน์ของความหวังและอำนาจการเปลี่ยนแปลงนั้นมันอยู่ตรงนี้ บอกว่า หัวข้อ ที่พูดถึงสองและสามที่พูดอยู่ข้างบนเนี่ยได้ถอดรหัสกลไกทางเทคนิคในการสื่อสารของเธอ สำรวจแหล่งพลังงานที่ขับเคลื่อนกลไกนั้น ความเชื่อมั่นว่าการสื่อสารคือเครื่องมือหลักในการทวงคืนพลังอำนาจของปัจเจก และส่วนรวม ฉะนั้นไอซ์วิเคราะห์ว่าสังคมไทยมักจะปลูกฝังให้คนรู้สึกไร้พลังและถูกด้อยค่าแต่เธอเชื่อว่ายุคปัจจุบันได้มอบเครื่องมือและอำนาจในการสื่อสารให้ทุกคนสามารถกำหนดอนาคตตัวเองได้ และ คุณเอ็มบอกว่า ไอซ์วางสารนี้ไว้ท่ามกลางหลังฉากของการสิ้นหวังที่แผ่ซ่านไม่ว่าจะเป็นปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า คอร์รัปชันเชิงระบบเชิงนโยบาย ซึ่งทำให้สารเรื่องพลังอำนาจของเธอไม่ใช่แค่การมองโลกในแง่ดีเท่านั้นนะแต่เป็นการท้าทายแต่ต้องเป็นการท้าทายอย่างมีกลยุทธ์แกนกลางของสารที่เธอพยายามสื่อคือความเชื่อว่า อนาคตนั้นเรากำหนดได้ สำหรับเธอ ฉะนั้นไม่ใช่เพียงแค่ความเชื่อแบบนามธรรมแต่เป็นคำประกาศเรียกร้องให้ทุกคนลงมือทำ เมื่อไรที่เราลงมือทำอนาคตจะอยู่ในมือเราจริงๆไอซ์ว่าอย่างนั้นแต่เมื่อไรก็ตามที่เรานิ่งเฉยกับอนาคต กับสิ่งที่เกิดในสังคมนั่นแปลว่าเราปล่อยอนาคตของเราไปอยู่ในมือของคนอื่น ตรงนี้แหละครับที่เป็นบทวิเคราะห์ ที่คุณเอ็มเขียนไว้อย่างน่าสนใจอย่างยิ่ง ปัญญาและประดิษฐ์ก็ไปอ่านอ่านละเอียดกว่าผมอีกนะปัญญาและประดิษฐ์ลองเล่าสิครับว่าคุณ เอ็มที่เขียนไว้ในบล็อกเนี่ย เล่าถึง สูตรของการสื่อสาร ของไอซ์ก่อนจะเข้ามาการเมืองอย่างไรบ้างครับ
เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังวิธีคิดของคนคนหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เรามีข้อมูลเป็นบทความจากคโจจิสบล็อกของคุณขจรเจรนัยพานิชที่ไปพูดคุยกับคุณไอซ์รักชนกศรีนอก ในประเด็นเรื่องการสื่อสารล้วนๆเลย เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการสกัดเอาแก่นความคิด กลยุทธ์การสื่อสารที่เฉียบคมของเธอออกมาดูว่า มีอะไรที่เราเอาไปปรับใช้ได้บ้าง คือเรื่องที่จุดประกายการคุยครั้งนี้นะครับ มันน่าสนใจมาก ในงาน iCreator Conference ปีล่าสุด ตอนที่คุณขจรซึ่งเป็นผู้จัดงาน ลองไปถามคนในแวดวงครีเอเตอร์นักการตลาดว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยใครคือครีเอเตอร์ที่น่าจับตามองที่สุด ปรากฏว่ามีชื่อหนึ่งโผล่ขึ้นมาบ่อยจนน่าแปลกใจ
เชื่อใครคะ
ชื่อของคุณรักชนกศรีนอกครับ ซึ่งเป็นนักการเมืองไม่ใช่ครีเอเตอร์สายตรงเลยด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ ซึ่งปรากฏการณ์เนี้ยมันบอกอะไรเราได้อย่างหนึ่งเลยนะ คือทักษะการสื่อสารของเธอนี่มันโดดเด่นจนทะลุอาชีพนักการเมืองไปแล้วจริง ๆ คนในวงการอื่นถึงกับมองว่าเธอเป็นครีเอเตอร์ที่มีอิทธิพลสูงคนหนึ่ง ซึ่งปกติเราไม่ค่อยเห็นภาพแบบนี้เท่าไหร่ มันเหมือนเป็นทักษะที่ข้ามศาสตร์ข้ามวงการไปเลย
จริงครับ แล้วมันก็มีเกร็ดเบื้องหลังที่สะท้อนภาพนี้ชัดขึ้นไปอีกนะ คือตอนที่คุณขจรติดต่อไปเชิญคุณไอซ์มาร่วมพูดคุยในงาน คำถามแรกที่เธอถามกลับมาทันทีเลยคือ งานมีสปอนเซอร์ด้วยเขาโอเคจริง ๆ เหรอคะ
โอ้โห
มันแสดงว่าเธอตระหนักรู้ภาพลักษณ์ตัวเองในสายตาคนอื่นมากๆ ว่าอาจจะมีความล่อแหลมในเชิงธุรกิจ
ซึ่งก็เป็นคำถามที่ฉลาดมากนะ สะท้อนว่าเธอคิดหลายชั้น ไม่ได้มองแค่ว่าจะได้ไปพูด แต่คิดถึงคนกระทบต่อคนอื่นด้วย แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงคะ
ก็น่าสนใจครับ พอผู้จัดงานไปแจ้งสปอนเซอร์ทุกแบรนด์ตามตรงว่า เราจะคุยกับคุณไอซ์เรื่องกลยุทธ์การสื่อสาร การทำคอนเทนต์ ไม่มีการเมืองมาเกี่ยวข้องเลย ปรากฏว่าทุกแบรนด์ตอบตกลงหมดเลยครับ ไม่มีใครปฏิเสธเลย
สุดยอดเลย
นั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการสนทนาที่ถูกถอดรหัสมาในบทความชิ้นนี้ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า ว่าทักษะการสื่อสารที่เฉียบคมขนาดนี้ มันมีที่มาที่ไปจากไหน ซึ่งหลายคนอาจจะคาดไม่ถึงว่าจุดเริ่มต้นของเธอไม่ได้มาจากแวดวงการเมือง หรือการพูดในที่สาธารณะเลย แต่มาจากการเป็นแม่ค้าออนไลน์ครับ
เรื่องนี้น่าทึ่งมากนะคะ เพราะมันคือการบอกว่าทักษะที่ดูซับซ้อน จริง ๆ แล้วมันถูกสร้างขึ้นจากสนามฝึกภาคปฏิบัติล้วนๆเลย
ใช่เลยครับ ในบทความเล่าว่าเธอเริ่มขายของออนไลน์ตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย อยู่ในยุคแรก ๆ ของ Facebook กับ Instagram เลยด้วยซ้ำ คือเริ่มจากรับสอนพิเศษ แล้วก็ทำเพจให้ความรู้ จากนั้นก็เห็นโอกาส เลยไปเดินเลือกซื้อของจากร้านขายส่งมาขายเอง ทำเองทุกขั้นตอน ตั้งแต่ถ่ายรูปสินค้า ฝึกเขียนแคปชั่นให้น่าสนใจ ไปจนถึงหัดยิงโฆษณาด้วยตัวเอง
ขอขัดจังหวะนิดนึงค่ะ แค่เรื่องสินค้าที่เธอเลือกขายก็น่าสนใจแล้วนะ
อืม
ในบทความบอกว่ามีทั้งแจกันของตกแต่งตุ๊กตา สังเกตไหมคะว่าของพวกนี้มันคือสินค้าที่ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ หรือ emotional goods ไม่ใช่ของที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวัน นั่นแปลว่าเธอต้องฝึกทักษะการเขียนที่กระตุ้นความรู้สึก สร้างเรื่องราว โน้มน้าวใจคนมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย ไม่ใช่ให้การบอกว่าของชิ้นนี้คืออะไรราคาเท่าไหร่
โอ้โห พอพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย จริงด้วย มันไม่ใช่แค่การขายของ แต่มันคือการฝึก storytelling ตั้งแต่ต้นเลย แล้วในบทความยังบอกด้วยว่า เธอไม่ได้แค่โพสต์ขาย แต่ทำคอนเทนต์รีวิวสินค้าในมุมมองต่างๆ เหมือนเป็นบล็อกเกอร์ยุคแรก ๆ ด้วยซ้ำ
ถูกต้องค่ะ นั่นแหละคือ keyword มันคือสนามทดลองของจริง ที่มีผลลัพธ์วัดได้ทันทีคือยอดขาย โพสต์แบบไหนคนชอบ คอนเทนต์แบบไหนคนแชร์ รูปแบบไหนทำให้คนตัดสินใจควักเงินได้ ทุกอย่างมันคือการเรียนรู้จิตวิทยาผู้บริโภคผ่านการลงมือทำซึ่งเป็นบทเรียนที่ทรงคุณค่ากว่าการอ่านตำราเป็นสิบสิบเล่มอีกค่ะ
จริงมากๆครับ แล้วมันก็ไปสอดคล้องกับแก่นความคิดที่คุณไอซ์ย้ำในบทความ ซึ่งผมว่ามันเรียบง่ายแต่จริงที่สุด เธอบอกว่าเราต้องทำบ่อยทำเยอะทำให้มากพอ เราถึงจะสื่อสารเก่งขึ้นมาได้
ไม่มีทางลัดเลย
ไม่มีทางลัดเลย
ซึ่งมันก็โยงไปสู่คำถามที่หลายคนคงสงสัยอยู่ในใจนะคะว่า ถ้ามันเป็นเรื่องของการฝึกฝน แสดงว่าใครๆก็เป็นครีเอเตอร์ได้ใช่ไหม ถ้าเราเป็นคนพูดไม่เก่ง เขียนไม่เก่งล่ะ
คำถามนี้เลยครับ ในบทความคุณขจรถามตรงๆเลยว่า ถ้าเราเขียนไม่เก่ง พูดไม่เก่ง จะเป็นครีเอเตอร์ได้ไหม แล้วคำตอบของคุณไอซ์นี่คือ เอ่อ ตรงไปตรงมาจนคนในงานหัวเราะกันทั้งหอเลยครับ เธอบอกว่าพูดตรงๆนะ ถ้าคุณเป็นคนพูดไม่เก่ง เขียนไม่เก่ง สื่อสารไม่เก่ง คุณอาจจะไม่เหมาะกับอาชีพนี้
โห เป็นคำตอบที่โหดแต่จริงนะคะ แต่ถ้าเรามองลึกลงไป มันไม่ใช่การปิดประตูนะ แต่มันคือการยอมรับความจริงว่าแกนหลักของอาชีพนี้คืออะไร เหมือนกับถ้ามีคนถามว่า ฉันวิ่งไม่เก่ง จะเป็นนักวิ่งได้ไหม คำตอบก็คงต้องเป็นแบบเดียวกัน แต่มันมีคำว่าแต่อยู่
ใช่ครับ มันมีทางออกที่เธอแนะนำตามมา ซึ่งก็คือต้องเสพคอนเทนต์เยอะๆ แบบเยอะมากจริงๆ คือต้องเอาตัวเองไปแช่อยู่ในโลกของคอนเทนต์ เพื่อซึมซับวิธีการเล่าเรื่อง จังหวะการนำเสนอ มุมมองที่น่าสนใจ จนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเราไปโดยธรรมชาติ
อืม ดิฉันเข้าใจมุมมองนี้นะคะ แต่ก็อยากจะเสริมนิดนึงว่า การสื่อสารในยุคนี้มันกว้างมาก บางคนอาจจะเขียนไม่เก่ง พูดหน้ากล้องไม่เก่ง แต่อาจจะเล่าเรื่องผ่านภาพถ่าย อินโฟกราฟิก หรือข้อมูลได้ดีเยี่ยมก็ได้ ประเด็นของคุณไอซ์อาจจะหมายถึงครีเอเตอร์สายที่ต้องใช้ตัวเองเป็นสื่อหลัก ซึ่งถ้าอยากจะเก่งในสายนั้น มันก็ต้องฝึกฝนทักษะการพูดการเขียนโดยตรง เหมือนนักดนตรีที่ต้องฟังเพลงเยอะๆ เพื่อแกะโน้ตแกะเทคนิคของคนอื่นนั่นแหละค่ะ
พอรู้ว่าพื้นฐานเธอมาจากแม่ค้าออนไลน์ที่ต้องทำทุกอย่างเองนี่เอง ทุกอย่างเริ่ม make sense เลยนะ แล้วมันยิ่งน่าทึ่งที่เธอเอาทักษะจากการขายของมาปรับใช้ในสนามการเมืองที่แรงกดดัน สูงกว่ามหาศาล เขาทำยังไงล่ะนั่น คือพอมาทำงานการเมืองทุกโพสต์ ทุกคลิป มันถูกจับจ้องจากทุกทิศทุกทางเลย
คนพร้อมจะเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยอย่างรุนแรงตลอดเวลา
ในบทความเล่าเลยครับว่า การจะสื่อสารอะไรออกไปแต่ละครั้ง ต้องทำการบ้านหนักมาก บางคลิปวิดีโอต้องใช้เวลาหาข้อมูลมากกว่า สาม วัน และยังต้องมานั่งตัดต่อเองอีกหลายชั่วโมง ทีนี้มันก็เกิดคำถามที่น่าคิดขึ้นมาว่า ยิ่งมีคนจับจ้องเยอะๆแบบนี้ มันทำให้เราโพสต์น้อยลงหรือเปล่า เพราะถ้าเป็นคนทั่วไปก็คงจะกลัวพลาด กลัวทัวร์ลง ก็เลยเลือกที่จะเงียบดีกว่า
ซึ่งนั่นคือสัญชาตญาณของคนส่วนใหญ่เลยค่ะ คือ play safe แต่แนวคิดของคุณไอซ์กลับสวนทางโดยสิ้นเชิง และนี่คือกลยุทธ์ที่ดิฉันว่าเฉียบคมมาก เธอใช้สิ่งที่เรียกว่ากฎการพูด สิบ ครั้ง
แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วครับ กฎการพูดสิบครั้ง มันคืออะไร ในฐานะผู้เชี่ยวชาญมองเรื่องนี้ยังไงครับ มันเป็นแค่ความขยัน หรือมีหลักการอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลัง
มันมีหลักการทางจิตวิทยาและการตลาดที่แข็งแรงมากซ่อนอยู่ค่ะ สิ่งที่คุณไอซ์ทำคือการเอาชนะสิ่งที่เรียกว่าภาพลวงตาของการสื่อสารหรือ illusion of communication คือคนส่วนใหญ่จะคิดว่า ฉันพูดเรื่องนี้ไปแล้ว โพสต์ไปแล้ว ทุกคนต้องรับรู้แล้วสิ แต่ในความเป็นจริงคือ ไม่เลย โพสต์เดียวของเรามันไหลผ่านหน้าฟีดคุณไปในเวลาไม่กี่วินาที อาจจะมีคนเห็นแค่หยิบมือเดียวด้วยซ้ำ
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือเราคิดไปเองว่าสารของเรามันดังมาก แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะจมหายไปในมหาสมุทรข้อมูลข่าวสาร
ถูกต้องค่ะ ที่จริงในวงการตลาดก็มีหลักการคล้ายๆกันที่เรียกว่า rule of seven คือลูกค้าต้องเห็นหรือได้ยินสารของเราอย่างน้อย เจ็ด ครั้ง ถึงจะเริ่มจำแบรนด์ได้และอาจจะตัดสินใจซื้อ ซึ่งหลักการของคุณไอซ์ที่บอกว่า สิบ ครั้ง ในบริบทการเมืองที่ซับซ้อนและมีเสียงรบกวนเยอะกว่าเนี่ยคือการประยุกต์ใช้ที่เฉียบคมมาก มันสู้กับธรรมชาติของสมองเราที่พร้อมจะลืมข้อมูลที่ไม่ถูกตอกย้ำค่ะ มันคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่า mere exposure effect คือยิ่งเราเห็นอะไรบ่อยๆ เราจะยิ่งรู้สึกคุ้นเคยและเปิดใจกับมันมากขึ้น
มิน่า ถึงว่าทำไมเราเห็นโฆษณาบางตัวซ้ำๆ จนร้องเพลงตามได้เลย แสดงว่าเป้าหมายของคุณไอซ์คือ ถ้าอยากให้เรื่องไหนมัน mass เป็นที่รับรู้ในวงกว้างจริงๆ ต้องพูดเรื่องนั้นซ้ำๆ อย่างน้อย ห้าถึงสิบ ครั้งเลย
ใช่ค่ะ แต่ key ที่สำคัญมากคือ มันไม่ใช่การพูดซ้ำๆแบบเดิมๆ เหมือนแผ่นเสียงตกร่องนะ ถ้าทำแบบนั้นคนจะรำคาญ แต่มันคือการนำแก่นเรื่องเดิมมาเล่าใหม่ในรูปแบบใหม่ หรือที่เรียกว่าการ repackaging content ค่ะ
ขยายความหน่อยได้ไหมครับว่า การเล่าใหม่ที่ว่านี้มันหน้าตาเป็นยังไง
สมมุติว่าแก่นเรื่องคือปัญหาขยะในชุมชนนะคะ ครั้งแรกอาจจะเล่าผ่านโพสต์ยาวๆ ให้ข้อมูลเชิงลึก ครั้งที่สองอาจจะทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ ลง TikTok โชว์ภาพปัญหาจริง ๆ ครั้งที่ สาม อาจจะไปพูดในเวทีเสวนา ครั้งที่ สี่ทำเป็นอินโฟกราฟิกสรุปประเด็นเป็นข้อๆ ครั้งที่ ห้า อาจจะไลฟ์คุยกับคนที่ได้รับผลกระทบ เห็นไหมคะว่าแก่นเรื่องมันคือเรื่องเดิม แต่รูปแบบการนำเสนอมันหลากหลาย และเข้าถึงคนในแพลตฟอร์มที่ต่างกัน ในอารมณ์ที่ต่างกัน นี่คือกลยุทธ์ที่ต้องใช้ทั้งความขยันและความคิดสร้างสรรค์สูงมาก
โห มันคือการทำงานที่ละเอียดและวางแผนมาอย่างดีเลยนะ ไม่ใช่แค่โพสต์ไปเรื่อยๆ นอกจากนี้ในบทความยังพูดถึงการรับมือกับคอมเมนต์ด้วย ซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญของการสื่อสารยุคนี้ เธอบอกว่าต้องแยกแยะให้ออกระหว่างคอมเมนต์ที่ใช้อารมณ์ ดูถูกเหยียดหยาม กับความเห็นที่เป็นคำแนะนำจริง ๆ ต้องไม่เอาใจไปผูกกับคอมเมนต์แย่ๆ แต่ก็ต้องไม่เป็นน้ำเต็มแก้ว พร้อมรับฟังคำแนะนำดีๆเสมอ
ซึ่งนั่นก็เป็นทักษะการเอาตัวรอดที่สำคัญมากของคนทำงานสื่อสารในยุคนี้เลยค่ะ คือต้องมีเกราะป้องกันใจที่แข็งแรง แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมีหูที่พร้อมจะเปิดรับฟัง
พอเราเห็นภาพรวมตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ จนถึงกลยุทธ์ปัจจุบันที่ซับซ้อนอย่างกฎการพูดสิบครั้งแล้วคำถามต่อมาคือ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง เธอใช้ทักษะพวกนี้เพื่อเป้าหมายอะไรที่ใหญ่กว่านั้นหรือเปล่า
ซึ่งนี่คือส่วนที่ยกระดับการสนทนาขึ้นไปอีกขั้นเลยค่ะ จากแค่เทคนิคไปสู่ปรัชญาเบื้องหลัง
ใช่ครับ ในบทความมีการอ้างอิงมุมมองของคุณไอซ์เกี่ยวกับสังคมไทย เธอบอกว่าคนไทยมักจะถูกปลูกฝังให้รู้สึกว่าตัวเอง ตัวเล็กไร้พลัง ถูกด้อยค่ามาตลอด ซึ่งผมว่ามันเป็นความรู้สึกที่หลายคนน่าจะอินและเชื่อมโยงได้ง่ายมาก
ถ้ามองในเชิงสังคมวิทยา มันอาจจะเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมแบบอำนาจนิยม หรือ hierarchical culture ที่เราถูกสอนให้เคารพผู้ใหญ่ เชื่อฟังผู้มีอำนาจ และไม่ค่อยตั้งคำถาม มันเลยสร้างความรู้สึกว่าเราเป็นแค่คนตัวเล็กๆ ที่เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือการที่คุณไอซ์เชื่อมโยงเครื่องมือสื่อสารในยุคปัจจุบันเข้ากับการทลายความรู้สึกนี้
เธอมองว่าเครื่องมือสื่อสารยุคใหม่มันคือพลังอำนาจของคนธรรมดาอย่างนั้นหรอครับ
ถูกต้องค่ะ เธอมองว่าในยุคนี้เราทุกคนมีพลังในการสื่อสารอยู่ในมือมากกว่ายุคไหนๆในประวัติศาสตร์ เราสามารถส่งเสียงของเราออกไปได้โดยไม่ต้องผ่านสื่อกระแสหลัก เราสามารถรวมกลุ่มกับคนที่มีความคิดเห็นคล้ายกันได้ นั่นหมายความว่าเราไม่ได้ตัวเล็กอีกต่อไป เราสามารถกำหนดอนาคตของตัวเองได้มากขึ้นผ่านการสื่อสารและการลงมือทำ
แต่ในขณะเดียวกันเธอก็ยอมรับตรงๆ ถึงความรู้สึกสิ้นหวังที่มันมีอยู่จริงในสังคมนะ ในบทความเล่าว่าเธอพูดถึงปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ความเหลื่อมล้ำ การทุจริต ที่มองไปทางไหนก็ดูเหมือนจะมืดมนไปหมด จนเธอถึงกับนิ่งไปนานมากก่อนที่จะพูดประโยคหนึ่งออกมา
ประโยคไหนคะ
เธอบอกว่าสำหรับเรานะ คือถ้าเรามองไม่เห็นความหวัง เราก็ไม่มาอยู่ตรงนี้เหมือนกัน
โอ้โห เป็นคำพูดที่ทรงพลังมาก มันสะท้อนแก่นความคิดของเธอเลย ว่าแม้จะรับรู้และยอมรับความสิ้นหวังที่มีอยู่จริง แต่เธอเลือกที่จะเป็นคนที่ลงมือสร้างความหวังขึ้นมา และการสื่อสารก็คือเครื่องมือชิ้นสำคัญที่สุดในการสร้างความหวังนั้น เพื่อบอกคนอื่นๆว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว และเราเปลี่ยนแปลงมันได้
นั้นถ้าให้ดึงแก่นจริงๆที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้ก็น่าจะมีอยู่สามข้อหลักๆเลยหนึ่งคือทักษะการสื่อสารที่แข็งแกร่งของเธอมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆแต่ถูกหล่อหลอมมาจากการลงมือทำจริงในสนามแม่ค้าออนไลน์ที่ต้องวัดผลกันด้วยยอดขายจริงๆสองคือกฎการพูดสิบครั้งที่ไม่ใช่แค่การพูดซ้ำแต่คือการ repackaging สารเพื่อตอกย้ำและเอาชนะเสียงรบกวนในยุคข้อมูลข่าวสาร และสามคือการมองว่าทักษะการสื่อสารทั้งหมดเนี้ยคือเครื่องมือในการเปลี่ยนความสิ้นหวังให้กลายเป็นความหวังและผลักดันไปสู่การลงมือทำ
เป็นการสรุปที่เห็นภาพรวมได้ดีมากค่ะ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ สู่เป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายในบทความครับว่าแล้วเราจะเปลี่ยนความหวังให้เป็นความจริงได้อย่างไร คำตอบของคุณไอซ์ก็น่าสนใจมากเธอบอกว่าเรารู้สึกว่ามันยังมีโอกาสอยู่และที่สำคัญคือมันอยู่ในมือของพวกเรานะคำว่าอนาคตกำหนดได้เราต้องเชื่อด้วยว่าเรามีอำนาจในการกำหนดสิ่งนั้น และอย่าเชื่ออย่างเดียวแต่เราต้องลงมือทำด้วย
เป็นคำพูดที่คมมาก แล้วมันก็ชวนให้เรากลับมาคิดต่อจริงๆนะคะ ดิฉันอาจจะหยิบยกอีกประโยคหนึ่งของเธอมาทิ้งท้ายไว้ให้ไปขบคิดกันต่อ เธอกล่าวไว้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรานิ่งเฉยกับอนาคตกับสิ่งที่เกิดในสังคม นั่นแปลว่าเราปล่อยให้อนาคตของเราไปอยู่ในมือของคนอื่น
ฟังแล้วสะอึกเลยครับ
ค่ะ จากประโยคนี้คำถามที่เราอาจจะลองกลับไปถามตัวเองดู ก็น่าจะเป็นคำถามที่ว่า มีอนาคตด้านไหนในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวการงานหรือสังคม ที่เรากำลังปล่อยให้มันไปอยู่ในมือของคนอื่น เพียงเพราะเราเลือกที่จะนิ่งเฉยและไม่ได้สื่อสารหรือลงมือทำอะไรกับมันเลยหรือเปล่า
ขอบคุณมากครับ ปัญญาและประดิษฐ์ได้เล่าเรื่องนี้ที่คุณ เอ็ม ได้เขียนในบล็อก ใน Facebook เมื่อวานนี้ได้ชัดแจ้งน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ผมคิดว่าใครต่อใคร ได้ยินได้ฟังอย่างนี้ก็อาจจะเอาไปฝึกฝนตัวเองได้นะครับต้องขอบคุณมากเลยครับสำหรับคุณเอ็ม ซึ่ง เป็นคนสร้างเวทีครีเอเตอร์ที่น่าประทับใจมาตลอดครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ